สวัสดีตอนเช้าครับผม เฮ้พามากูกับหนูครับผม อืม ไม้มื้อนี้ครับ พูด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  ใส่ฝุ่นแล้วครับผมเฮ้เฮ้เบิ่งแต่
แดดร่มลมตก
เบิ่งแต่เสียครับอู้หนาว หนาว
ไม่หนาวเลยเห็นไหมสองคัน
<laughs> ไม่หนาวเลยสองชั้นอู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ไปโหลด
ไปลูดบ่ ไปลุยเลยครับฮะ ว่าสิมานหรือบ่ บ่มานฮะ โอ้ เสียงหมาเห่าแต่เช้าแท้ หนาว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  หล่นหลังแรกเลยครับผม เฮ้
หายอีกแล้ว
เอา กลับหาย
โอ้
กลับหาย
หายครับหมกอยู่
เฮ้เฮ้เฮ้ ไหน
ครับ
ทองขาวครับผมเฮ้อฮ่าฮ่ามาละครับผมหลังแรก
ขาว หมกอยู่หลังแรกกับตัวนี้เลย
เย้ ธรรมดาที่ไหน เฮ้เฮ้ นี่ครับผม
ขาวนี่คือขาว
มาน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  มานละครับผมทองขาวหลังแรก เยอะเยอะเยอะ หลังแรกกับมานเลยนะฮะ อู้ ตาฤาษีอยู่ฝั่งพูนตาฤาษี ไกลๆหลักที่สองครับผม มันจะมีไอ้เดือเดือให้บ้างไหม ใหญ่ให้บ้างไหม
คืออีกแล้ว
หลังที่สองถึงอีกแล้วครับผม ฮะฮะ ฮะ ไหน
ทองขาว
ทองขาวอีกแล้วอู้บักไข่หำไง มาอีกแล้วนะครับ เออสองหลังติดเลยครับผม อือ น่าสีดงทองขาวแล้วครับ มันไม่แน่มันต้องมีตัวใหญ่มั่ง มองนี้แหละครับปีที่แล้ว มีแต่บอกไซโลเลยครับผม หลุนเบิงปีนี้ จะมีไซโลให้บ้างไหม สองหลังติดแล้วนะฮะ หลังที่สาม หลังที่สามใส่ขางคู่สะครับผม เป็นยังไงมั่ง ยะเป็นไงมั่ง
เอ้า
กลับหาอีกแล้ว
เฮ้ย
กลับหาอีกแล้ว ไอ้ ไหนมัน ไหนมันกลับหาอีกแล้ว ไอ้ยะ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  อุตาฤาษีดังเป๊กอยู่ทางนู้น ครับผม น่าจะเหมือนเดิม นี่ครับผมเออตัวนี้ตัวงามเลยครับ ฮ่าฮ่า สามหลังสามโตเลยครับผมทองขาว <laughs> โอ้ธรรมดาที่ไหน เฮ้เฮ้มานมานแล้วนะฮะ แฮ่แฮ่ หลังที่สี่เลยครับผมฮะมานสามหลังติดแล้วนะ ฮะ
อีกแล้ว
โอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว <laughs> น่าจะไซส์เดิมนะฮะ
ใส่เล็ก
เออนี่ใส่หน่อยครับผมทองขาว
หน่อยหน่อย
เฮ้ทองขาวล้วนๆเลยนะฮะวันนี้โอ้สีหลังสีโตลวดเลยครับผม โอ้ธรรมดาที่ไหน <laughs> ไม่อยากคุยใส่ตาฤาษีเลย <laughs> ไปลุ้นต่อครับผม อย่างนี้มีแรงหน่อย ลุ้นเลยไปลุ้นอีกครับผม อย่าอย่าอย่า มานมานมาน อืม หลังที่ห้าเป็นไง เอ๊ะ ฮะเป็นไง
ออกนิด
หลังนี้มิดครับผมอืมลุ้นหลังต่อไปนะฮะ
หนาที่นี่เลย
หลังนี้ครับ
นี่ปรุงเหรอ
อู้ หน้าปากหูเลยครับผมแต่บ่อก
ไม่ทัน
แหม ธรรมดาที่ไหนอู้ หุยหนูครับผม
ตาลงทุม
อู้
โอ้ยเต็มไปหมดเลย
หนูใหญ่เลยครับผม
เต็ม
กันแทบพุ่นมด
เหมือนมือเลย
แต่ไม่ออกนะฮะ
อืม
ธรรมดาที่ไหนนี่
อืม มึงเงกูกินนะกูกินละลายเลย
หอยโกยกินเต็มเลยครับ มีแต่หอยหูใหญ่ๆ แต่มันไม่ออก อ่า มันจะออกยังไง มันจะเอาแบบไหน โอ้โหหนาวหนาว
นี่คือเขาแถวนี้
อันนี้ก็มิดครับผมอ่า
โอ้นี่
ทำไมมันไม่ออก
มุดนี่เหยมามันเลย
หอยมีแต่สุดๆเลยครับผมหอยยางหอยกัดกิน หูมีแต่ใหญ่ๆฮะแต่นุ่มไม่ออก ธรรมดาที่ไหนนี่ อันนี้ครับ
ข้างมันเออหูมัน
อือ
อืม
เออมีแต่หูงามๆใหญ่ๆเลยครับผมแต่ไม่ออกเลยนะฮะ โอ้ธรรมดาที่ไหนนี่
เห็นไหม
นี่ครับ
เฮ้ย
อือทางแปลนเติร์ดมีแตะหูใหญ่ๆ
โอ้ดู เอ๊ะเสร็จ เจ๊อยู่
ทำไมมันไม่ออกนี่หูเออ
บัวนี่
อะไรเช่นนี้
คงเจ็บหัวมันก็ละลาย
มันจะออกวันไหน
อือ กล้วยขึ้นมาอีกเลย ปีนปะงัง
นายนาย
โอ้ยกล้วยมาทางตรงนี่
หลังนี้ครับผม ฮะฮะ
เหมือนเดิม
ฮ่า
ทองขาว
มาอีกแล้วครับผม อีกหนึ่งแต้มนะฮะทองขาว <laughs> ตาซีเอ้ยทองขาวมาอีกแล้วเฮ้
เออ รถเสอะนี่บ่รถ
ธรรมดาที่ไหนครับผมฮะ คือดงทองขาวแหละครับ มาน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 คือเก่าเฮ้ คุณหลังต่อไปครับผม จะมานไหม
ลองดูครับพอมาเนี่ยมันจะเริ่ม
โอ้ ตรงนี้ กองเลยครับผมมันจะมานหรือไม่มาน เฮ้
เอออันนี้มิดอีลี อยู่ตรงนี้ก็มี
หลังนี้ก็มิดแล้วครับผม เฮ้
ฮะ
เฮ้เฮ้ อะไรไม่มีหมด ฮะ เดินอะไรเลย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 คนเดียว
ข่าวได้เพ่น นี่นะเราเรือผมผม
หอยทางหนูมีแต่ใหญ่ๆเลยครับผม
อืม
แต่หนูบ่ออกจากตู้ โอ้ ธรรมดาที่ไหน ออกแต่หนูทองขาวครับผม สงสัยสิเป็นดงทองขาวเหรอครับ แต่หนูมีแต่ห้อยหนูใหญ่ละครับผมแต่มันบ่ออก คนใส่ดุโพด ก็ใส่ทิมไว้เป็นเดือนพุ่นละครับ <laughs> กำลังมาซ้ำไม้เขามาลองดู แต่ห้อยก็จะมีแต่ห้อยใหม่ๆครับผม มันไม่ออกเลยนี่ นี่ครับผมห้อยใหม่ๆหูบอกใหญ่เฮ้ แต่มิดจับนะฮะ
ไม่มีที่เลย นี่ก็สามสี่แยก
ไม่มีตีนเลย
เราวิรุธ
เออ หอยแหลนแปนเลยเตอเลยครับผม แต่ไม่มีตีนเลยนะฮะ โอ้ธรรมดาที่ไหน
นี่อะไรเกิดขึ้นตรงนี้
ฮะฮะ ฮะยังเงียบอยู่เลยนะฮะ
โอ้ห่าง เหนื่อยแล้ว
ทางนี้บ่ต้องพากเลยครับ
เหนื่อยแล้วครับเหนื่อย
มีแต่ทางงามๆแต่มิดจับเลยนะฮะโอ้
ลองดูทางนะ
เหนื่อยใจเหลือเกิน
หายได้ของทางนะ
ข้างคู่สะทีนึงครับผม มันจะมีอู้ใหญ่อู้ใหญ่ให้บ้างไหม
เฮ้ยกลับหาย
กลับหาย ไอ้ยะ
เฮ้ยกลับหาย
กลับหายคู่สะที่ไรกลับหายทุกที
ดึง ดึงอะไรจริงๆเด็ก
ฮึ
เด็ก
ฮึ ฮึ
โอ้
ว่าดึงตึงๆครับผม ว่าดึงตึงๆเฮ้ย
เชือก
นี่กลับว่างตรงนี้ครับหายมิดดึงตึงเปี้ยเลยฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้มันไม่
ดึงตึงเปี้ยเลย เฮ้ยมีสิทธิ์ มีสิทธิ์มีสิทธิ์
โอ้มีชิดได้ตัวใหญ่เลย
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ฮือฮือมีสิทธิ์ได้ตัวใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ครับ
นี่ครับผมเออไหนหันมาเต็มเต็มสิเออ
เฮ้ย
บอกใส่หกขีดแล้วครับผม
โอ้แล้วโอ้โหถึงถึงถึงนี่
ฮ่าฮ่าฮ่า นี
โอ้ตั่วสุดท้ายฮะ
มันเข้าคางคู่สะครับผมหลังสุดท้ายแล้ว
เฮ้ย
โอ้หลังสุดท้ายพอดีเลยครับผม
โอ
ฮ่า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 ธรรมดาที่ไหน
้ ตัวนี้ปูมากเลยปูมากเลย
เอ๊ะไม่อยากจะคุยเลย
โอ้อยู่บนนี้เอง
ฮึ
มาใส่กับทีไรอีกใส่ทิ้งเลยสุดท้าย
ใส่ กับเก่าครับกับขี้ร้ายนะฮะกับไม่ถึงแต่ทองขาว
โอ้ รุ่นเอาแต่ตัวนี้จนเฮ้ย
นี่ครับผม
มันอยู่คนนี้เอง
นี่ ใส่ที่อันนับกันแท้นี่แหละครับหูจนพุ่นหมดมีแต่หูใหญ่ๆ มาใส่คู่สะลังเดียวครับผมฮ่าฮ่าสบายใจแล้วนะฮะวันนี้ได้อู้ใหญ่หนึ่งตัว
หลังใส่ตัว
เออ
แต่ละทีไปใส่ไป
ฮ่าฮ่า
แต่ละทีมันมาบึ้มบึ้มเลย
หุ่นตาฤาษีครับผมใส่หอดโคราชพุ่นละ
ขึ้นขึ้นขึ้นเลย
โอ้โหโอ้ อ่า
แต่ละทีเลือดเทียบเลย
อ่าไปเปิ่งของตาฤาษีครับผม ของตาฤาษีใส่หลายมือนี้ ใส่เพียบเลยนะฮะ บรรยากาศหนาวครับผม เย็นจอยจอย นี่เขาครับผม บ่ได้เกี่ยวเอาดอกครับฮะ มันบ่มีเม็ดครับ มันออกแต่มันไม่มีเม็ดมันเป็นแค่น้ำนมและมันกระป๋อยเข้าไป นี่ครับกำลังเกี่ยวแล้ว เฮ้อ เขาปีนี้แห้งแล้งขนาดครับ หน้าเมืองนี้เป็นหน้าลมครับ สุกปีนี้น้ำท่วมซ้ำหน้าอึกพุ่นละ ปีนี้แห้งแล้งบ่มีน้ำเลย
หลังมาจะเข้าไปข้างในนู้น
ธรรมดาที่ไหน
เข้าไปข้างในดีกว่า อันสุดท้ายเลยนะ
ไม่มีอะไรสักตัว
ไม่มีอะไรสักตัว
เอาเอาเมื่อวานแล้ว
อู้กระจกเท
เออ เดี๋ยวยังทางนู้น
ไหน <laughs> อยู่เหมือนเดิมเลยนะฮะ
เหมือนเดิมปกติ
ปกติธรรมดาที่ไหน เฮ้สบายใจมันไม่ กลับมาโอ้โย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  เดือดใจเหลือเกิน
นะ
เดี๋ยว
ไปตามมันคือตั้งน้อง
เดี๋ยวมันจะหนีบมือ
เออมีเรื่องนั้นละพวกเลย
ทำไมอย่างนี้
อย่างนั้นเลย
จากนั้นจีบ ไหน ไหนโอ้ใส่ในปากรูอย่างนี้นะ
เออ
กระจกแท้
ไม่อะไร
<laughs> เหนื่อยใจเหลือเกิน
รู้กับเพื่อนมีทางออกเลย
ใส่ในปากรูหรือใส่ในกะโหล
มือนะขยองด้วย
ขยองด้วย
อันนี้
โอ้ยเยอะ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 
บอลไตเลย
โอ้ธรรมดาที่ไหน
ฮะ
ไปที่นี่แล้ว
โมเมียน โมมีที่ก็ เรียนที่จะในเองอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่กินจะไหนนะ
เออ จีบเลย จีบของแล้ว
ไหน
เราเอื้อมไปได้
โอ้
<laughs> อู้ได้ยินว่ามีเสดยหมดกลางเลย
เออ
<laughs>
โอ้เกินไปอะไรวันนี้สบายมาก
ยี่ อะไรเกินไป
อ๋อ
โอ้โห
โอ้
ของงาน
<laughs> ธรรมดาที่ไหนเออมีการยิงเปะด้วย อะไรเป้าหมายมีปะเนี่ย ฮะ อยู่ตรงไหน
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> โอ้ใส่กลับข้างล่างหาดูแต่ข้างบน
กระดาวโผล่ลงรอรอเลย้
โอ เหนื่อยใจเหลือเกิน
ดาวลงรอรอจนนักเลย
บอลเซ็งเต
ธรรมดาที่ไหน
ลงช่วยช่วยกัน กินได้ก็อยู่นะ
นี่ลงมันวิ่งขึ้นข้างบนนี่เออนี่ เป็นเพลา อาลาดขึ้นข้างบนเลย
ลาลู
ธรรมดาที่ไหน
ฮะ คือใจเมื่อคืนนี่
ไหน ไหนอะไรข่าวอาลาด เฮ้
นี
อู้ หนูใหญ่ อู้เหนื่อยใจเหลือเกินหนูจระเม
ที่เก่าไม่หาเดิม
<laughs>
โอ้
อู้ธรรมดาที่ไหน
มันไม่พามันเองมันโครก็ได้ละแต่มันไม่มีให้วันนี้
เดี๋ยวกลับระวังตีน
มันไม่มีอะไรเหรอ
ไม่มีอะไร
ระวังตีนนะ
ไม่มีอะไร
อืม
ไม่มีนู่ โอ้เหนื่อยใจเหลือเกิน
โอ้ย
<laughs>
โอ้
ยี่ทำเป็นตกใจ
โหเสียดายขยอง
โอ
อู้เหนื่อย้ใจเหลือเกิน
ไม่อยากเอาให้ดอกกูว่าหายกลับไปไหน
โอ้นี่ตกมาข้างล่างแล้วครับของตาฤาษีฮะฮะ
กลับหายกลับหายตาลูกหน่อยจนนี้
อู้ กลับหาย เจอหรือยัง เจอยังฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้ว
อืม
ว่าอะไรใจอยากเลย
อนุใครทำยัยบ่ โอ้โห เท่านิ้วโป้มือ
ไหน
อู้เหนื่อยใจเหลือเกิน
ขับอ่ะ
ทำเป็นคนสะอาด
เราเห็นดิ อย่าสงสัยที่ว่าไอ้
หมดแล้ว
หมดแล้วอู้สบายใจเหลือเกิน
ดูผลงานที่
เหลือแต่กาบ
เหลือแต่กับ
งานที่รถก่อนนะ
เหลือแต่กับแต่ไม่ได้ข่าว เหนื่อยใจเหลือเกิน
เออสนามสวัสดีค่ะ
ต้องสนับสนุนหนึ่งร้อยแปด
ไรฮูฮู ฮู ฮู นี่ครับผม ผลงาน ไหลตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ไม่อยากโชว์ดอก <laughs> แต่โชว์แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เก้าสิบ
แปดตัวครับผมงามๆโอ้ยนี่ใหญ่กว่าเขา
โอ้มันขึ้นสองตัวเด้ เป็นสิบตัว
ดูดิ
นี่แหละเออ โอ้นี่
กับในแปด โตงามๆครับผมทองขาวเจ็ด ได้
ตามแปด
หนูพุก ตัวหนึ่งแฮะธรรมดาที่ไหนครับมื่อนี้ จะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานอานากระดะนำครับผม รับคลิปนี้ มานบอกคักฮ่าฮ่าฮ่าธรรมดาที่ไหน